สวัสดีครับ วันนี้ผมมี BMW อี เก้าสิบ คันนี้หน้าเดิมท้ายเดิม แล้วก็รถเป็นสีเดิมทั้งคันก็คือสีนี้เลยนะครับ แต่ถามว่ารถเคยทำสีมาไหมทำสีมาแล้ว เก็บสีเก็บรายละเอียดมาบางชิ้นนะครับ แต่ว่ารถคันนี้น็อตไม่ขยับครับกันชนด้านหน้าก็เปลี่ยนมาเป็นทรง M Sport เรียบร้อยแล้ว รถคันนี้ผมใช้อยู่ประมาณ หลายปีอยู่นะ สี่ ปีมั้ง สี่ถึงห้า ปีนะครับ ตั้งแต่หลังแต่งงานมาก็ประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะครับ รถคันนี้ผมใช้อยู่ประมาณ ห้า ปี นั้นผมอายุประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปี ผมได้ใช้คันนี้อยู่นะครับ แล้วก็รถคันนี้เป็นปี สองพันหก นะครับ เป็นเครื่องยนต์เนี่ย หก สูบแถวเรียงก็คือเป็นเครื่องยนต์ เอ็น เอ เป็นตัว สามสองห้า ไอ ตอนนั้นสมัยนั้นผมซื้อมาก็แพงอยู่ครับ เพราะว่าผมซื้อมาก็อยู่ประมาณ เจ็ดแสน บาท แต่วันนี้ ราคาตอนนี้มันจับต้องได้แล้ว เพราะรถคันนี้ออกห้างก็อยู่ที่ประมาณ สอง ล้านกว่าบาท เพราะว่ารถคันนี้เป็น หก สูบแถวเรียง เครื่องยนต์เบนซิน สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันหก ครับ ตัวนี้ สามสองห้า ไอ แท้ด้วย ผมก็ได้เพิ่งเปลี่ยนล้อแม็กมาเนี่ยวิ่งไม่ถึง หนึ่งพัน กิโล ล้อเก่าเนี่ยผมก็ไปกระแทกหลุมอะไรเงี้ยครับ ไม่อยากซ่อมมันนะครับ เพราะว่าซ่อมไปก็ยางก็ซึม ยางก็เปลี่ยนมาแล้วเป็นขอบ สิบเก้า ล้อแม็กเป็นขอบ สิบเก้า ช่วงล่างทั้งลูกมงลูกหมากเนี่ยทำใหม่หมด หม้อน้ำอะไรเงี้ยผมเปลี่ยนใหม่หมด ก่อนที่จะไปดูรถคันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง หนึ่งหกแปด Channel ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็รถคันนี้ดูแลดีมากนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู สำหรับรถยนต์ BMW คันนี้ครับ เป็น อี เก้าสิบ นะครับ เป็นตัว สามสองห้า แท้นะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นตัว หก สูบ ก็ได้เปลี่ยนกันชนหน้ามาใหม่นะครับ เป็นทรง M Sport ตัวนี้ยังไม่ใช่ แอล ซี ไอ นะครับ ถ้า แอล ซี ไอ เนี่ยก็ ที่แตกต่างก็คือฝากระโปรงหน้านะครับ แล้วก็กระจังหน้ากันชนหน้า แอล ซี ไอ เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ไฟท้ายฝากระโปรงท้ายนะครับ แอล ซี ไอ แต่คันนี้มันยังไม่ใช่ แอล ซี ไอ นะครับ รถนี้ทรงดีมากครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ ในเล่มสีน้ำตาลเดิมแท้นะครับ รถไม่เคยกลับสีนะครับ รถไม่เคยกลับสีเลย คันนี้พิเศษสุดได้ทำท่อมาด้วยนะครับ ท่อเนี่ยผมทำมาก็ตอนนั้นรู้สึกว่าจะ สองหมื่น เกือบ สองหมื่น นะครับ เป็นปลาย Akrapovic นะครับ งานของอาร์ตท่อซิ่งนะครับ อาร์ตท่อซิ่งอยากวิ่งคลิก ใครๆก็รู้จักนะครับพี่อาร์ตท่อซิ่งนะครับ เพราะว่าผมก็ได้ไปทำกับพี่อาร์ตมาเนาะ เสียงค่อนข้างจะเพราะมากนะครับ เสียงซูเปอร์คาร์นะครับ คันนี้เสียงซูเปอร์คาร์ แล้วก็จะติดโลโก้ เอ็ม สาม นะครับ เป็นเครื่อง หก สูบ เสียงเนี่ยค่อนข้างลั่นนะครับ เสียงมี backfire หน่อยๆนะครับ เวลาเราใส่โหมดสปอร์ตนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทฟังเสียงให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆตัวรถก่อนนะครับ รถสวยบางเดิมครับ น็อตไม่เคยขยับเลย ฝากระโปรงไม่เคยถอด ฝากระโปรงหน้า ฝากระโปรงท้ายไม่เคยถอด เรามาดูห้องเครื่องก่อนนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หก สูบครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ครับ เครื่องยนต์ดี นะครับแล้วก็ฝากระโปรงหน้าเนี่ยก็จะเป็นฝากระโปรงอลูมิเนียมนะครับเดิมจาก BMW นะครับแล้วก็ห้องเครื่องไม่ได้ล้างนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่รถยุโรปผมจะไม่ล้างห้องเครื่องเลยเป่าฝุ่นหรือเช็ดให้มันสะอาดเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งโช้คฝากระโปรงเปลี่ยนใหม่ครับนี่สติ๊กเกอร์ยังไม่ออกเลยแล้วก็น็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับครับน็อตแก้มสวยครับแก้มเดิมไม่เคยขยับครับรถไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนผมการันตีเลยเพราะว่าคันนี้ผมใช้มานานน็อตเนี่ยน็อตเดิมครับน็อตเดิมจากโรงงานแล้วก็ service ครบทุกระยะอันนี้แก้มเดิมครับรอยเม็ดองเม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดครับเลขตัวถังเลขคัสซีเบ้าเดิมครับคันนี้เป็นโช้คแก๊ป service มาแล้วหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมเปลี่ยนใหม่ตามระยะครับตรงนี้เปลี่ยนใหม่นี่เปลี่ยนใหม่ นะครับตามอายุการใช้งานของตัวรถนะครับแล้วก็หม้อน้ำนะครับหม้อน้ำเปลี่ยนใหม่แล้วก็วาล์วน้ำปั๊มน้ำเปลี่ยนใหม่ท่อน้ำสายพานน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนใหม่ service ตามระยะเลยเปลี่ยนทุกรอบดิวนะครับครบรอบดิวผมเปลี่ยนเลย นะครับทรงดีครับรถก็โหลดบ้างนะครับ รถโหลดแต่ไม่กระด้างนะขับดี feel ดีช่วงล่างแน่นครับเพราะว่าผมได้ service ช่วงล่างใหม่มาดูด้านท้ายกันนะครับว่าด้านท้ายจะสวยขนาดไหนครับ อ่า โอเคสำหรับด้านท้ายนะครับฝากระโปรงน็อตไม่เคยขยับครับเป็นสีเดิมแท้จากโรงงานครับดูดีๆนะครับน็อตไม่เคยขยับครับแล้วก็เบ้าเดิมเม็ดอาร์คเดิมทุกอย่างเดิมรถไม่มีอุบัติเหตุครับผมการันตีเลยนะครับเพราะว่าคันนี้ใช้มานานใช้เองจริงๆนะครับมีรูปให้ดูด้วยนะครับ อ่ะคันนี้ ด้านซ้ายของตัวรถครับเม็ดองเม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับรถไม่มีการโป๊หนาหรือทำสีมาก่อนนะครับนี่ครับไม่มีชนหนักแน่นอนครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมด แผ่นร้อนในยังอยู่ครบครับคันนี้ราคาท้องตลาดอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น สามแสนหกหมื่น สามแสนเจ็ดหมื่น สามแสนแปดหมื่น ถึง สี่แสนนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นเครื่องหกสูบด้วย อ่า อี เก้าสิบ ก็ยังมีราคาอยู่นะครับ อี เก้าสิบ ยังมีราคาอยู่น่าเล่นอยู่นะครับภายในสวย อ่ะมาดูด้านในบ้างสำหรับด้านในนะครับด้านคอนโซลผมแจ้งก่อนนะครับคันนี้ไม่ใช่ แอล ซี ไอ นะครับถ้า แอล ซี ไอ เนี่ยก็จะมี iDrive นะครับแล้วก็จะมีจอกลาง ตรงคอนโซลตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้เราสามารถติดตั้งได้นะครับคันนี้เครื่องเสียงใช้ได้ครับระบบ เอ ยู เอ็กซ์ อะไรใช้ได้หมดนะครับมีถุงลมนิรภัยให้ด้วยนะครับ รอบคันเลย คันนี้ ก็ใส่พรมมาด้วยนะครับติดตั้งพรมใหม่นะครับเป็นพรม หก ดี ผมจะให้ดูไมค์คันนี้นะครับ เหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทเลย นี่ครับ รถก็จะเป็นเสียงซูเปอร์คาร์ไมค์อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับคันนี้ไมค์แท้ครับเพราะว่าเป็นรถที่ผมใช้เองอยู่เป็นระบบ push start ด้วยนะครับ เครื่องติดเท้าดี นี่ครับเป็นเครื่องหกสูบ มี backfire นิดๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูฟังเสียงท่ออีกทีนึงแล้วกันเบาะคันนี้นะครับก็จะเป็นออกครีมครีมน้ำตาลนิดนึงนะครับแล้วก็เบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังเดิมของ BMW ครับแล้วก็จะมีตรงนี้ก็คือตำหนิของมันตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ยังอยู่ครบหมดนะครับเนี่ยครับ เบามากนะ body ตัวถังของ อี เก้าสิบ เนี่ยถือว่าโอเคนะ นี่ครับ สามสองห้า ไอ แท้ครับ ตรงนี้เลขตัวถังนะครับ สามสองห้า ไอ แท้ เอ็น ห้าสิบสอง ครับ เป็นเครื่องยนต์ เอ็น ห้าสิบสอง นะครับ บี ยี่สิบห้า ก็คือเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ครับเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าด้านหน้านะครับ ด้านคู่นะครับ แล้วก็มี memory เบาะให้ด้วยนะครับ สองตำแหน่ง พวงมาลัยก็จะมี multifunction นะครับ แล้วก็มีแอร์แบ็กมีบวกลบ multifunction ไฟหน้าก็ติดปกติทุกอย่างนะครับ ระบบไฟกระจกไฟฟ้าทั้ง สี่ บานใช้งานได้ครบหมดครับ แผงประตูก็มีร่องรอยการใช้งานบ้างนะครับหนัง แต่เราทำใหม่ได้นะไม่ต้องซีเรียสนะครับลดราคา สามแสน กว่าบาท ออกห้างเนี่ยอยู่ที่ สอง ล้านกว่าบาท แต่เราซื้อในราคา สามแสน กว่าบาท คือถือว่าโอเคแล้วนะครับแผงประตูเนี่ยร่องรอยในการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะพอมีนะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับโทรมนะครับ แต่ว่าภายในเนี่ยผมก็ดูแลดีเหมือนกัน ด้านหลังของคนนั่งตอนหลังนะครับ ไม่ค่อยมีคนนั่งหรอกส่วนใหญ่ ผมไปไหนก็ใช้เจ็ดที่นั่ง ไม่ค่อยมีคนนั่งครับเบาะก็ถือว่าสะอาดอยู่เบาะด้านซ้ายของคนนั่งตอนหน้าก็จะมีอ่าเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับคู่หน้า ลอยขึ้นลงกาบบันไดอะไรเงี้ยครับก็ยังสวยอยู่จะเป็นสวยอย่างเงี้ยทั้งสี่บานนะสติ๊กเกอร์แอร์แบ็กก็ยังอยู่ครบหมดนะครับแล้วก็พับประตูเนี่ยประตูไม่เคยถอดทั้งสี่บานครับ ผมรายงานรถตรงๆเลยประตูไม่เคยถอดทั้งสี่บานสีเนี่ยเก็บถามว่าเก็บมาไหมเก็บมาแต่เก็บมาบางๆตอนนี้สีเต็มร้อย สีเต็มร้อยมากนะครับผมให้ฟังเสียงท่อนะ โอ้เราจะมาฟังเสียงท่อนะครับสูตรพี่อาร์ตท่อซิ่ง เครื่องเนี่ยเป็นเครื่องหกสูบอยู่แล้วมันก็ได้เปรียบในเรื่องเสียงความหวานของเสียงแล้วก็ความไพเราะนุ่มนวลของเสียงนะครับขับสนุกผมบอกเลยว่าขับสนุกมากยิ่งใส่โหมดสปอร์ตเข้าไปเนี่ย ผมมองว่านะมันก็จะมี backfire นิดๆนะครับอ่ะสำหรับ บี เอ็ม ดับเบิลยู อี เก้าสิบ คันนี้ครับเป็นตัว สามสองห้า ไอ แท้ครับคันนี้ปล่อยเลยปกติผมตั้งอยู่ สามแสนห้าหมื่น นะครับเอา สามแสนสี่หมื่น พอเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับช่อง หนึ่งหกแปด Channel ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ